สวัสดีค่ะ มาทำไข่ตุ๋นในกระทะ นุ่มๆเด้งๆ อร่อยๆ วิธีทำก็ง่ายมากๆ ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีก็ทานได้แล้วค่ะ อร่อยนุ่มๆเด้งๆแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ชอบกันหมดเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นไข่เป็ดค่ะ ใช้ไข่เป็ด 3 ฟอง ปรุงเครื่องปรุงตามที่เราชอบเลยค่ะ ซึ่งวิธีปรุงก็ไม่ต่างจากไข่เจียวเลยนะคะ เพียงแต่เพิ่มความเค็มลงไปเล็กน้อย ไข่ 3 ฟองใส่ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ และผงปรุงรส 1 ช้อนชา เพียงเท่านี้ก็อร่อยกลมกล่อมแล้วค่ะ สำหรับผักที่ใส่ก็จะมีต้นหอมและโรยด้วยผักชีเล็กน้อย นอกจากนี้ยังมีกระเทียมเจียว ซึ่งกระเทียมเจียวจะช่วยเพิ่มความหอมและลดความคาวของไข่ได้ค่ะ เสร็จแล้วไปตั้งกระทะเตรียมเจียวกระเทียมได้เลยนะคะ การเจียวกระเทียมก็ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปได้เลย ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อน เจียวไปเรื่อยๆ จนกว่ากระเทียมจะเหลืองหอมนะคะ พอเจียวจนเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็ตักขึ้นพักไว้ก่อน เสร็จแล้วเทน้ำมันออกด้วยค่ะ เหลือกระเทียมและน้ำมันไว้ในกระทะเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปเท่าๆกับไข่นะคะ ระหว่างนี้ก็ยังใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนอยู่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วใช้ทัพพีคนผสมให้เข้ากัน ซึ่งน้ำมันกระเทียมเจียวที่อยู่ในกระทะเมื่อผสมกับไข่แล้วจะช่วยทำให้ไข่นุ่มเด้งนั่นเองค่ะ คนจนเข้ากันดีแล้วก็หาฝามาปิดได้เลยค่ะ จะปิดฝาแบบนี้ไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้หอมมากๆเลยค่ะ โรยต้นหอมและกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ และโรยพริกไทยหอมๆด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตักเสิร์ฟชิ้นโตๆแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆ นุ่มๆเด้งๆ ไข่3ฟองก็กินกัน2คนกำลังพอดีเลยค่ะ หรือถ้าจะใส่เป็นหมูสับหรือไข่ตุ๋นทะเลก็ได้นะคะ ไข่ตุ๋นใช้เวลาไม่นาน ถ้าเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปก็ควรจะทำให้สุกก่อน ถ้าจะใส่กุ้งหรือปลาหมึกก็นำไปลวกก่อนนะคะ และถ้าเป็นหมูสับก็นำไปลวนหรือผัดก่อน เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูไข่ตุ๋นนุ่มๆเด้งๆ อร่อยๆแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ